มันอยู่ตรง
เมื่อกี้
ข้างๆไฟหน้าไฟโซนนั้น
ภาพที่กูเห็นนะทั้งหมดที่ลุมยิงกูประมาณ6ตัว6คนที่อยู่โซนบ้านแทง
GTH เหรอ
อยู่
GTS หมดเลย6คน
มันอยู่หลังร้านจอดรถตอนนี้กูอยากเปิดมันมากเลยแต่เรากูไม่มีเพื่อนไง
อันนึงคีนจะถึงส้มแล้ว
คือกูเปิดตาย2ตัวเลยตอนนี้
เฮ้ย
อาจจะไม่ 2อาจจะตาย1อ่ะแต่คือว่า
นาย เราขอแบ่งเกตวิ่งหน่อยดิ
ถ้ากูเปิดไปมันไม่มีประโยชน์ตอนนี้
บ้า
ไปเร็วเร็วนี่
หรือไงให้กูเปิดล่อไหมแล้วพวกมึงรีบวิ่งมา
ใจพี่ใจเย็นดิใจเย็นดิ
เดี๋ยวเขียวบ้านแดงหนึ่งมีเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ก่อนสองตัว
เดี๋ยวตำรวจมันมีอยู่ด้วยกีนเดี๋ยวแป๊บนึงป่า
แดงหนึ่งอยู่รั้วนอกสองตัวครับ
ลงตัวจ้อน
ไปเล่นข้างในนะ เล่นข้างในหรือเล่นข้างนอกเอาไง
มันเก็บของอยู่ตัวนั้นอ่ะผมยิงแตกไว้ไง
เนี่ย หน้าไฟเข้าแล้ว
แต่ตำรวจ มีคนอ้อมหน้า
มันวิ่งมาหลังไฟแล้วมันวิ่งมาหลังไฟแล้ว
ผมเล่นข้างในให้ได้
ไปด้วยกันจะได้ยิงซ้อนกันได้
ให้อยู่ที่เล็กเหรอ
หลังไฟแตกหนึ่งเปิดแล้วหลังไฟแตกหนึ่ง
เจอยิงอีกแล้วหลังหน้าไฟพี่
หน้าไฟเยอะชิบหายเลยกีน
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
กูโดนลุมแล้ว
โคตรเยอะ
เข้ามากินเลย
เราไปทำไมหนึ่งไหม
กูโดนลุมแล้วประมาณ10ตัว ประมาณ7ตัว
ตายอาม
ตาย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 
ตาย
ไปบ้านหนึ่งกันปะ
งานตายอาม
เฮ้ยแต่ตำรวจมันมีนะเว้ยตอนที่กูตายเมื่อกี้ตายเมื่อกี้
กูโดนช้าแล้วนะฮัลโหล
เฮ้ยปลา
โอ้นั่นไงเมบีโอ้
นั่นไงเว้ยมีจริงด้วยไอ้เหี้ย
กระโดดลงยิงกูเลยกระตุกด้วย
กูกระตุกพร้อมมึงเลยเมื่อกี้
เอาหนึ่งโดนช้าแล้วเป็น10เลย ตายหนึ่ง ตายสอง
กอง
ตายสาม ตายสี่
กองหนุนมาช่วยกินหน่อยกองหนุนเร็วๆใครอยู่ใกล้
ขยับเลยขยับเลย
เดี๋ยวพี่มาแล้ว
กูลังโถมไอ้เหี้ยกูอยู่ไกลเหลือเกินบ้านฟาร์ม
ตายสี่ตายสี่
เหี้ยกูกระตุกแยะโคตรเหี้ยเลย
เอาหนึ่งเพื่อน ตายสี่ตายสี่
แต่เราไปกินเดือนแล้ว
ตายห้า
สวย
ตายหก
เอาดิ
ตายเจ็ด
ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
ตายห้องน้ำรวจอ่ะ
เหลือในบ้านตัวเดียวเหลือในบ้านตัวเดียวเหลือในบ้านตัวเดียวตายเจ็ดตายเจ็ด
เด็กดอก
ในบ้านตัวเดียวในบ้านตัวเดียวในบ้านตัวเดียว
มาแล้วพี่มาแล้ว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 
บ้านไหนบ้านสองใช่ไหม
ในบ้านสองในบ้านสอง
แป๊บนึงกูเหลือข้ามรั้วอยู่
ไอแพดหมดไอสัตว์
โอ้
ไม่เท่าไหร่หรอก
ย เอาดิ
แม่มาดิ
พี่ได้ถ่ายคลิปป่ะ
มึงเข้าไปดูเลยในบ้านถ่าย มึง
กี
เอาด
แจ่ม
รู้มึ
มรถตรงนี้กีมรถตรง
ิ
งรู้
นี้ชาร์จเลย
มึงรู้มึงรู้มึงรู้
จ๊ะ
ไอ้คิมมาแล้วเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยว
เซิร์ฟอะไรครับ เซิร์ฟ 20จ๊ะ
20
ว่าไง
ต้องตำรวจมันตายหมดปะ
เฮ้ย
ตำรวจไม่รู้ว่ะ
อ่ะชิบหายแล้วฮะ อย่าบอกนะมันเก็บซิกกูดิสอ่ะ
โอ๊ยกูกระตุกกับเพื่อน
นี่กูให้พกหลบ
เฮ้ยเอามาให้เอามาให้เอามาให้เอามาอยู่
ตาย
ไป
สวยพี่ตาย
มันดิเฮีย
ไหนพี่ เก็บศพข้างตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวดันไปดูให้แป๊บนึง
ปืนลงจุดเกิดคือนี่แหละแต่ M4
กูว่าแน่ๆเลยเมบีเก็บซิกก็บอกเดียวดิสไอ้สัตว์เอ้ยไม่ดิสอยู่นี่ อยู่หลังห้องตำรวจเพื่อน
ซิกเป๋าใหญ่อามอยู่ไหนวะพี่กินจะยิงซิกเป๋าใหญ่ได้ปะ
ได้หมดอะทุกอย่าง